สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าเพื่อนๆวันนี้จะมาตัดผมนะคะพา FC ตัดผม ปีกว่าแล้วนะคะปกติจะไปตัดที่เมืองไทยให้เพื่อนตัดให้เนาะ เนาะถ้า FC ยายก็จะรู้อยู่ เดี๋ยว FC ถามว่าตัดผมอยู่นี่ร้านเสริมสวยอยู่นี่แพงไหมยายไม่รู้เด้อเพื่อนๆยายไม่เคยได้เข้าร้านเสริมสวย ไม่ได้ตัดไม่เคย <laughs> ไม่เคยได้ตัดผมร้านเนาะตัดผมมีแต่เพื่อนตัดให้ นี่นะผมยาย ยาว สระมาเมื่อกี้นี่นะคะยาวขนาดนี้ เดี๋ยวจะตัด นานแล้วนี่ดูดิ ให้ดู <laughs> จะพาเพื่อนๆตัดแบบไหนอะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวดูข้างหลัง ข้างหลังยาวขนาดไหน นี่ ถึง มาเดี๋ยวมาตัดกันตัดแบบไหนอะเพื่อนๆยายอยากตัดออกสัก นี่ขนาดนี้อะมันยาวมากแล้วเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวมาดูกันพา FC ตัดผมเอง จะเป็นยังไงเนาะ <laughs> เสียดายก็เสียดายหวีก็ยากฮะ มาตัดแล้วเด้อ ตัดแล้วเด้อนายละกันไกล ตัดแล้วเด้อปึ๊บ ช่วย กันไกลตัดได้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวทำท่าก่อน เห็นเขาบอกทำอย่างนี้เดี๋ยววีก่อนนะ เดี๋ยวขอวีก่อน มาเพื่อนมันจะเป็นยังไงเนาะนี่ยายตัดเลยเด้อมันยาวมากเลยนี่ ตัดออกแค่ไหนนี่จะเอาแค่นี้ โอ้โหเอ้าทำไมมันมืดอ่ะ ตัดแล้วนะ ตัดแล้วนะ โอ้ ฉับๆเลยเด้อนี่ ฉับๆแล้วนะ นี่นะคะ นี่นะคะ <laughs> นี่นะคะ ตัดออกแล้ว มันไม่สวยมันแตกปลาย ตัดทุกปีแหละยายนะ เดี๋ยวทีนี้มันจะเป็นจังไรเลย <laughs> จะเป็นยังไงเนาะอูตัดออกไปเยอะเลยอ่ะ ตัดออกไปเยอะเลยอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกัน <laughs> ตัดผมเอง พรึด จะเป็นจังไดเนาะ เออ สั้นลงแล้วนะ <laughs> สั้นเลยอะทีนี้ สั้นเลยอะ นี่นะคะ ก็ยังยาวอยู่หรอกเนาะเพื่อนๆไม่ต้องเสียใจหรอก โอ้ ยังยาวอยู่ เดี๋ยว เอาไปดูข้าง เหมือนไม่ได้ตัดเลย <laughs> ตัดออกตั้งเยอะมันไม่ได้ตัด ดูข้างหลัง ดูข้างหลัง โอ้ลืมทาน้ำมัน เดี๋ยวทาน้ำมันหน่อย นี่นะคะ ข้างหลัง นี่นะคะ เดี๋ยวทาน้ำมันหน่อย โอ้โห ได้แล้วแหละ ฮิ โอ้ย นี่นะคะ ตัดออก ตัดออกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ผมยายไม่เคยได้บำรุงไม่เคยได้อะไรหรอก แต่มาเนี่ย มาช่วง ปีนี้แหละ มาอยู่นี่ ผมยายมันช็อต ยายถึงได้เนี่ย ซื้อน้ำมันซื้ออะไรมาทานะเพื่อนๆ ปกติไม่เคยได้ทำอะไรกับผมเลย นี่ เสร็จแล้ว <laughs> เอ๊ะ สวยไหม เป็นไง สวยแล้วนะ ไป แค่นี้แหละ <laughs> ไปสิตัดผม บ๊ายบาย สวยแล้ว สวยแล้ว ฮะ เฮ้ย ถ้ารู้ว่าสวยอย่างนี้ตัดตั้งนานแล้ว <laughs> ถ้ารู้ว่าสวยอย่างนี้ตัดตั้งนานแล้ว ด้านนี้ได้สวย ด้านนี้ได้สวยอ่ะ ด้านนี้ได้ลงมาสไลด์สไลด์ลงมาสวยเนาะ เนี่ย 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 ด้านนี้ทำไมมัน ยังไงอ่ะ มันหนา ผมมันหนา ไปสวยแล้วแค่นี้เลยเพื่อนๆ บ๊ายบาย คิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ <laughs> นี่แหละใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะเพื่อนๆ อะไรทำเองได้ก็ทำเนาะ ถ้าไปร้านเสริมสวยก็โอ้ อยู่เมืองนอก แค่นี้หมดเป็นพันนะเพื่อนๆ เออ บ้านเราอย่าพูดถึงเลย เพราะว่ายายไม่ค่อย <laughs> แถวบ้านยายมันไม่มีร้านเสริมสวย <laughs>